ใส่เสื้อสด้วย
สวยเลยค่ะอาจารย์หนึ่ง
สีเข้ากันพอดี
สอง สามอ่าเดี๋ยวเอา จับมาบ้างนะคะ
เราทำหน้าปกเลยแบงค์ ครับอาจารย์ก็ที่อาจารย์แนะนำเรื่องซ้อมหนักไม่เท่ากับซ้อมถูกเนี่ยก็ มันก็จริงๆแล้วว่าผมตัวผมเองก็มีอาการบาดเจ็บ
ครับ
เนื่องจากการฝึกซ้อมด้วยหรือว่าอาจจะการซ้อมที่ไม่ถูกวิธีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ตอนนี้มีมีสองประเด็นก็คือเรื่อง หมอนรองกระดูกปลิ้นกดทับเส้นประสาท
หมอนข้อไหนครับ
เอ่อ ซี เจ็ด
อ๋อ ซี เจ็ด
ครับแต่ว่าตอนนี้ไปทำกายภาพแล้วดีขึ้น
อันนี้ไม่น่าเกี่ยวกับวิ่งครับ
ไม่น่าเกี่ยวใช่ไหมครับน่าจะเล่นโซเชียลเยอะ
ไม่น่าเกี่ยวกับวิ่ง ใช่ หรือหมอนที่ไม่พอดี หรือว่าเราก้มลงเยอะหรือเอียง
อ๋อ ครับ ผมว่าพฤติกรรมผมพลาดเองเพราะว่ากลางวันเนี่ยก้มหน้านั่งเรื่อยนาน
ข้างผิด อ่า อ่า
อันนี้น่าจะเป็นปัญหาแล้วตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว
ครับ
อันนี้ก็คืออาการที่คิดว่ามันมันทุเลาลงอีกเรื่องก็คือตรงเอ่อเอ็นร้อยหวายครับข้อนะครับที่เมื่อวานอาจารย์บอกเนี่ยตรงนี้ครับอาจารย์
ครับ
ตรงนี้อาจารย์บอกว่าเป็นอะไรนะเป็น
เป็นจุดเกาะฮะ
จุดเกาะเอ็นร้อยหวายใช่ไหมครับ
จุดเกาะของเอ็นร้อยหวายกับกระดูกส้นเท้าครับ
อ๋อไอจุด
เป็นตำแหน่งอันตรายตำแหน่งหนึ่งของนักวิ่งเลย
ครับก็คือตอนแรกเนี่ยมันมันตอนนี้คือเวลาบีบอ่ะมันเจ็บแต่ถ้าเกิด
ครับ
ไม่บีบไม่เป็นไร
อือฮึ
ผมไปหานักกายภาพเขาก็บอกว่าถ้าเรา เจ็บเราก็ไม่ต้องไปบีบมันก็ใช้ได้ <laughs> เขาก็เลยบอกว่ามันงั้นไม่ไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าคุณยังวิ่งได้อยู่
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาจารย์มันแก้ไขได้ไหมครับอย่างงี้ไอ้ไอ้จุดเกาะเอ็นร้อยหวาย
จริงๆจริง ๆ แล้วเนี่ยครับ <coughs> เวลา การฝึกซ้อมเนี่ย อันหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจคือเราต้องทำความเข้าใจเรื่องร่างกาย
ครับ
ผมเคยพูดไว้ว่าเรา รู้แต่วิธีการซ้อม แต่เราไม่รู้
ครับ
เราไม่เข้าใจร่างกาย
ครับ
ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นักวิ่งยุคปัจจุบันเลยนะครับ เท่าที่เจอเนี่ย การบาดเจ็บเนี่ยไม่ค่อยเจอที่กล้ามเนื้อ มักจะเจอที่เอ็นหรือกระดูก
อืม ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่น shin splint
ครับ
การบาดเจ็บที่บริเวณเอ็นร้อยหวาย
ครับ
เอ็นร้อยหวายอักเสบ จุดเกาะเอ็นร้อยหวายอักเสบ
ครับ
กระดูกส้นเท้า แคลเซียมเกาะกระดูก แคลเซียมเกาะ เอ่อ จุดเกาะเอ็นร้อยหวาย
ครับ
เนี่ย พวกนี้เจอเยอะๆครับ ส่วนใหญ่แล้วสาเหตุมันเกิดมาจากการที่ เราใช้มันมากเกิน ภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม
overuse
ครับดู
overuse injury
คือ overtrain ด้วยไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่ครับ overtrain กับ overuse คนละเรื่องฮะ
ครับ
overtrain นี่เราซ้อมหนักเกิน
ครับ
แค่ครั้งเดียวก็อาจจะเกิด overtrain แล้ว
อืม
เข้าใจใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า แค่ครั้งเดียวเนี่ยเราอาจจะเกิด overtrain แล้ว แล้ว overtrain เกิดได้หลายอย่าง
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเราวิ่งเร็วเกินความจำเป็น สำหรับที่จะพัฒนาแอโรบิก
อืม
นั่นก็เป็น overtrain
ครับ
แต่อาจจะไม่ส่งผลวันนี้ก็ได้
ครับ
หรือ overtrain เราวิ่งไกลเกินความจำเป็น
ครับ
อ่ามันก็กลายเป็น junk mile เพราะว่าระดับของความสามารถของการปรับตัวมันไม่ได้เกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นตามที่เราวิ่ง
อืม
ครับทีนี้ไอ้ตัว overuse เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจว่า ร่างกายของเราเนี่ย ไอ้ที่มันเป็นระบบโครงร่าง เห็นไหมไอ้ที่พูดพูดเนี่ยที่เจ็บเนี่ยเจ็บระบบโครงร่างนั้นเลย
ครับ
ก็คือเจ็บเอ็นเจ็บกระดูก เจ็บกล้ามเนื้อ เจ็บข้อต่อ
ครับ
เห็นไหมฮะเนี่ยเป็นระบบโครงร่าง ระบบโครงร่างมันรับแรงกระแทกได้ระดับไหน เข้าใจใช่ไหมฮะเวลาเราวิ่งต้องยอมรับว่ามันมีแรงกระแทก
อืม ครับ
เสร็จแล้วไอ้ตัวแรงกระแทกเนี่ยมันรับได้ระดับไหน มันแข็งแรงพร้อมที่จะรับแรงกระแทกนั้นแล้วหรือยัง แล้วหลายอย่างก็คือเราไม่ได้สร้างแต่เราเอาแต่ใช้มัน
อืม
ยกตัวอย่างเช่นของเคสคุณตีใหญ่
ครับ จุดเกาะเอ็น
มันเป็น เป็นจุดเกาะเอ็น จุดเกาะเอ็นแล้วก็มีตัวเอ็นอยู่ด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับ
แต่เอ็นเหมือนจะไม่เป็นไร เหมือนจะเป็นที่
เอ็นไม่เป็นไรแต่มันไปเป็นที่จุดเกาะ
ครับ
จุดเกาะเป็นรอยต่อ
ครับ
ที่กล้ามที่เอ็นกับกล้ามเนื้อไปต่อกัน ไอ้จุดนี้ก็เป็นจุดเอ่อ อันตรายสำหรับนักกีฬาแทบทุกชนิดเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
แล้วต้องแก้ไขยังไงครับอาจารย์
เอ่อควรจะทำให้เอ็นและจุดเกาะตรงนี้มันมีความแข็งแรง
ครับ
ครับก็ต้องมาทำ exercise
อืม
ครับ
เอ็กซ์ไซส์ท่าไหนดีครับอาจารย์
exercise ง่ายๆเลยฮะที่จะทำเองได้ที่บ้านเนี่ย ก็คือ การ เขย่งเท้าครับ
ยังไงครับอาจารย์ จะให้อาจารย์สาธิตให้ดู
ใช่ครับทีนี้ไอ เอ็นร้อยหวายเนี่ยมันต่อกล้ามเนื้อน่อง
ครับ
ไอ้กล้ามเนื้อน่องมันมีสองชิ้น
เนี่ยเอ็นร้อยหวายกล้ามเนื้อน่องอันนี้ครับ
ใช่แล้วมันมีน่องมันจะมีน่องชั้นในด้วย
ตัวนี้เอ็นร้อยหวาย ครับ
มีน่องชั้นในเรียกว่า soleus
ข้างในนี้ครับ
ใช่ข้างในเนี่ยฮะข้างในชั้นล่างของ
โซเลียส
ถ้าเราเอาไอ้นี่ออกฟึ่งปุ๊บปุ๊บตัดขัดตัดออกมันจะเป็น soleus อยู่ข้างใน
ครับ
แล้วก็ไปเกาะกับเอ็นร้อยหวายเหมือนกัน
ครับ
ครับเสร็จแล้ว ไอ้ตัว soleus เดี๋ยวมันทำหน้าที่ เป็นตัวสร้างความมั่นคงให้ข้อเท้า
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราวิ่งเนี่ย
ครับ
เราหรือเราฝึกเนี่ยส่วนใหญ่เราจะฝึกที่ ตัวน่องชั้นนอกมากกว่า ก็คือเรายืนเขย่งแบบนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย เขย่งก็ต้องหันข้าง เนี่ยยืนเขย่งแบบนี้มันน่องชิ้นนี้ ครับ
เขย่งแล้วนี่มันจะทำให้จุดเกาะนี่มันแข็งแรงขึ้นหรือไงอาจารย์
เออใกล้เคียง
อาจารย์แล้วแล้วการ
แต่ทีนี้ทีนี้มันไม่ใช่ท่านี้ครับที่จะใช้จริงๆมันต้องเป็นท่าที่คุณตีใหญ่ต้องก้าวเท้าไปข้างหน้าครับ
ครับ
แล้วอยู่ในท่าหลัง
นี่
ไม่ต้องไกลมากครับเข่าตั้งฉากเนี่ยตัวไปข้างหน้าอีกนิดนึงครับ เข่าไปอยู่ในแนวเดียวกับปลายเท้า ทีนี้เขย่งส้นเท้าขึ้น ท่านี้ครับจะเข้าตำแหน่งได้ดีกว่าเดิม
อืม
เมื่อกี้มันเข้าตรงนี้ใช่ไหมแต่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ค่อยเข้าทีนี้มันไปเข้าน่องชั้นใน
อ๋อ
อ่าแล้วน่องชั้นในจะทำให้ข้อเท้าเรามีความมั่นคงสูงขึ้น
คือ คือเราอ่ะต้องพัฒนาน่องชั้นในเพื่อให้ตรงนี้มันเกิดแรงต้านความแข็งแรงเกิดขึ้นอ๋อ
ใช่ ความแข็งแรง ใช่ อ่าแล้วก็ทำทำค้างไว้ใช่ไหมหรือทำลง หรือทำขึ้น ไม่ใช่ครับอย่าอย่าขยับเข่าดิฮะขยับที่ข้อเท้าอย่างเดียวนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้
นั่นแหละ
ขยับเฉพาะข้อเท้า
ใช่ถูกต้องไม่ได้ขยับที่อื่น
อาจารย์ครับแล้วเราควรต้องทำสองข้างไหมครับ
สองข้างสิ
<laughs> เพราะว่าอีกข้างมันไม่เจ็บ
สองข้างทำสองข้างฮะ
ควรจะทำสองข้างมันจะได้ balance กันเนี่ย
ใช่ครับแล้วทีนี้เวลาเราฝึกใช่ไหมครับเราฝึกเนี่ย เอออย่าทำอย่าทำเร็วมากครับถ้าทำเร็วมากมันจะโดนกล้ามเนื้อมาก
อ๋อ
พอทำช้าๆมันจะกระตุ้นการทำงานของเอ็นด้วย
อันนี้คือเอ่อ soleus ใช่ไหมครับอาจารย์
โซเลียส
soleus ก็คือกล้ามเนื้อชั้นในน่อง
กล้ามเนื้อน่องชั้นใน
น่องชั้นใน ช่วยแก้ไขปัญหาก็คืออันนี้ก็จะทำให้เอ็นร้อยหวายแข็งแรงด้วยไหมครับอาจารย์
เอ็นร้อยวายแข็งแรงสิครับ
ด้วยแล้วก็จุดเกาะด้วยก็คือเป็นชิ้นเดียวกัน
เอ่อมันจะไปกระตุ้นให้จุดเกาะก็แข็งแรงเพราะตัวเอ็นจะแข็งแรงขึ้น
จุด อ๋อ ครับ
ครับ
อาจารย์แล้วแล้วการที่เราเป็นตรงอย่างเงี้ยแล้วเราควรจะควรจะหยุด ควรจะหยุดวิ่งไหม
ถ้ามันไม่ได้กระทบมาก
ครับ
ก็อาจจะวิ่งน้อยลง
วิ่งเบาลงได้
อ่าวิ่งน้อยลงวิ่งเบาลง
ครับ
ไม่ให้มันเกิดการบาดเจ็บ แล้วก็ทำเอ็กซ์ไซส์
อ๋อ
ดูสิฮะข้างนี้ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บครับ
อ่าเวลาทำมันมั่นคงกว่าเยอะเลย
ครับ
ข้างเมื่อกี้ที่มันเจ็บอยู่เนี่ยเวลาทำมันไม่ค่อยมั่นคง สังเกตได้ได้ด้วยตัวเองเลย
กล้ามเนื้อน่องเนี่ยตัวนี้ก็สามารถมันก็ช่วยเสริมกล้ามเนื้อด้วยใช่ไหมตัวนี้
ใช่กล้ามกล้ามเนื้อน่องที่มันตัวบนเนี่ยฮะตัวน่องเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มันทำหน้าที่ตอนที่เราถีบส่งตัวเองไปข้างหน้า
ครับ
จะเป็นอย่างนี้ครับพอเราลงเท้าอย่างนี้ใช่ไหมครับตอนนี้ตอนนี้ต้นขาและสะโพกรับแรงอยู่ ใช่ไหมครับน่องก็รับแรงอยู่แต่พอเราถีบส่งไปอย่างนี้ เนี่ยน่องตัวนี้ทำงาน แทงแทงเข่าทั้งหมดแทงเข่าทั้งหมดนั่นแหละครับน่องก็ทำงาน เมื่อไหร่ก็ตามที่ส้นเท้าเราลอยขึ้นพ้นพื้น
ครับน่อง
นั่นนะเป็นการทำงานของกล้ามเนื้อน่อง
อ๋อ
เนี่ยฮะอย่างเงี้ยครับที่เป็นจังหวะ toe off เนี่ยอย่างเงี้ยเป็น toe off ไอเนี่ยเป็นการทำงานของกล้ามเนื้อน่อง
ก็ฝึกประมาณนี้เนาะอาจารย์
ใช่
แนะนำว่าถ้าเกิดอย่างนี้แล้วถ้ามันแข็งแรงเราเอ่ออาการอักเสบก็จะลดลง
แล้วก็แล้วก็ต้องทำอีกเอ็กซ์ไซส์หนึ่งฮะอันนี้ใช้ยางยืดทำได้
ครับ อ๋อใช้ยางยืดนะครับอ่ะ
ใช่เอายางยืด
เดี๋ยวลองยางยืดอยู่
ยางยืดอันนี้มันความ
เอาเท้าเอาเท้าเหยียบเหรอครับ
ความหนาเท่าไหร่คะอาจารย์
เหยียบเท้าเงี้ยเหรอครับ
เอออันนี้มันจะบอกแรงต้านเป็นปอนนะฮะ
เป็นปอนด์เหรอคะ
อย่างเงี้ยครับ
ใช่
ใส่ยังไงครับอาจารย์
ใช่ครับแต่ต้องเหยียบสองข้าง อ่าเขาเป็นหน้าหมาน่ารัก
ยังไงอาจารย์
ไม่ใช่ปล่อยลงไปครับปล่อยไป
อ๋อ
อ่านั่นแหละครับ
อย่างเงี้ย
เป็นเจ็บข้างขวาใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคนะถ่ายแล้วใช่ไหมครับ
ถ่ายแล้วค่ะ
กล้ามเนื้อน่องเนี่ยมันทำงานตรงข้ามกับกล้ามเนื้อหน้าแข้ง
ครับ
นี่คือกล้ามเนื้อหน้าแข้ง
อืม
เนี่ยกล้ามเนื้อสันหน้าแข้งอ่า
ตรงนี้ จำได้ละ
เราเรียกมันว่า tibialis anterior
Tibialis anterior
ใช่
ครับ
เรามีความจำเป็นต้องกระตุ้นให้มันแข็งแรงเหมือนกัน
ครับ
ครับ ทีนี้ยกขึ้นครับ ยกขึ้นอ่าแนวเส้นตรงเตะมันหนักครับ แล้วกระดกขึ้นลง นั่นแหละครับ กระดกลง ปล่อยลง แล้วกระดกขึ้น นี่ มัดนี้กำลังทำงานอยู่อ่าเพราะสองมัดเนี่ยมันทำงานคู่กัน
อืม
มัดใดมัดหนึ่งอ่อนแอ มันเสี่ยงต่อการบาดเจ็บเหมือนกันทั้งคู่
ครับ
ครับ
ก็คือเมื่อกี้เราทำข้างหลังตอนนี้เราทำข้างหน้า
นี่มันทำหน้าถูกต้อง กล้ามเนื้อที่มันทำงานตรงข้าม
อ๋อ คือใช้แรงต้านจากยางยืดเพื่อที่จะให้มัน
ใช่ใช่ นี่อยู่ในตำแหน่ง dorsiflex
เกิดต้าน ครับ
ตำแหน่ง dorsiflex มัดเนี้ยมันทำงานครับหดตัวสั้นเข้า
อืม ก็คือแค่นี้เองครับอาจารย์
นั่นแหละครับ แค่นี้ครับ ง่ายอะไร
ทำทำบ่อยแค่ไหนครับ ทุกวันหรือว่ายังไงครับ
ถ้าถ้ามีอาการบาดเจ็บอย่างนี้ควรทำทุกวัน
ทำทุกวัน
วันละยี่สิบครั้งสามเซต
ยี่สิบครั้งสามเซต
ทั้งสองท่า
โอเคนี่ครับ ได้ท่าการยืดเหยียด
ครับ ทีนี้ทีนี้ไอ้พวกเอ็กซ์ไซส์พวกนี้ที่ใช้บางอย่างก็ต้องระมัดระวัง
ครับ
ถ้ามันมีอาการอักเสบเยอะอยู่ ก็ไม่ควรเริ่มทำเอ็กซ์ไซส์
อืม
อันนั้นต้องไปทำพวกอัลตราซาวด์กินยา
อ๋อ
ให้อาการอักเสบหายไป แล้วเราเริ่มมาทำเอ็กซ์ไซส์เพราะว่าถ้าเราทำอัลตราซาวด์แล้วเรากินยาการบาดเจ็บก็หายไปใช่ไหมฮะ
ครับ
การอักเสบมันหายไป เราไปวิ่งอีกเจ็บอีก
อืม
เพราะมันยัง weak อยู่
ครับ
มันยังอ่อนแออยู่
ครับ
อ่าเราก็ต้องเอาเอ็กซ์ไซส์มากระตุ้นให้มันแข็งแรง
ทีนี้ที่อาจารย์บอกการอักเสบเนี่ย มันเราใช้อะไรตัวเป็นตัวชี้วัดครับ คือการอักเสบ
ปวดบวมแดงร้อน
อ๋อ
ปวด
ปวด
เป็นใช่ไหมเวลากดปวด
ครับ
บวมไหมไม่บวม
ไม่บวม
แดงไหม
ไม่แดง
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
นั่นแสดงว่าอักเสบระดับต่ำถ้าปวดบวม
อ๋อ
แดง ร้อนนี่อักเสบเต็มที่
อ๋อ
อันนี้พวกนักกายภาพบำบัดกับหมอสอนผม
อ๋อ แต่คือผมอะปวดแต่ว่าถ้าไม่กดก็ไม่ไม่เป็นไรไม่รู้สึก
ใช่ นั่นแสดงว่ามันเป็นอาการอักเสบระดับเริ่มต้น
อืม
ซึ่งเริ่มต้นจะต้องระมัดระวัง เดี๋ยวอักเสบหนักกว่าเดิม
มีนักกายภาพบอกว่าให้ยืดเหยียดอะ
ใช่ถูกต้องก็ยืดน่องครับ
ยืด ยืดน่องเพิ่มใช่ไหม
ใช่ยืดน่อง
ท่านี้ก็คือการยืดอีกอย่างหนึ่ง
ท่านี้ไม่ใช่การยืดครับ ท่านี้เป็น strength ครับ
อ๋อเป็น strength
ไม่ใช่ flexibility อันนี้เป็น strength training เป็น
ครับ
exercise ที่เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ทั้งสอง exercise ที่มีนะครับที่มันมีกลิ่นหอมแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะมีประโยชน์นี่เลยกะเพราโหระพา
อ่า
น่ากลัวไหมฮะนี่อันนี้ไม่ต้องซื้อเลยที่บ้านมีเยอะเลย
แล้วครับ
อุ้ยดีจัง
อันนี้ตัวชอบเลยเนี่ยผมก็ชอบ
กระเจี๊ยบ
นี่นะครับร้านกาแฟมีกาแฟมีผักมีผลไม้มีผักปั่นด้วย อาจารย์ครับมีผักมีผักปั่นด้วย
ค่ะน้ำสกัดเป็นสกัด
ไม่มีน้ำตาลเลยเนาะโอ้โห
ใช่ค่ะไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำไม่มีส่วนผสมของน้ำ
โอ้ยอดเยี่ยม
ว่าจะย้ายมาอยู่แถวนี้ซะแล้ว
ค่ะ โอ้
<laughs> อาจารย์มาจากกรุงเทพ อันนี้อันนี้มีผักอะไรบ้างครับ
ยินดีเลยค่ะ อันนี้ม
เคีล
เคลมะนาวแอปเปิลสับปะรดค่ะ
อ่าดีเลย
อ๋อไม่ได้ใส่น้ำตาลด้วย
ค่ะ ไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำเปล่าค่ะ
อ่าเอาคนละแก้วเลยครับ
ค่ะ
คนละแก้วสามแก้วเลย
เอาอย่างละคนละสูตรไหมมีสามสูตรค่ะอันนี้เป็นผลไม้รวมมีแอปเปิลมะเขือเทศสับปะรดแครอทฝรั่งอันนี้
อุ้ยมีหลายเออก็ดีนะ
จัด
มีห้าอย่าง
ผมขออันนี้ฮะขออันนี้
เคล
เคล
โอเค
แม่เอาอะไร
นี่เอาอะไรอ่ะ
สีแดงไหมบำรุงเลือด
เอาสีแดง
อันนี้บำรุงเลือด
อันนี้มีอะไร
อันนี้มีแอปเปิลค่ะบีทรูทค่ะ
บีทรูท
ไม่มีสีผสมอาหาร
เออบีทรูทดีมากสำหรับนักวิ่ง
สีบีทรูท อ่าใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่ะงั้นคนนี้ เอาอันนี้ของก้อยเอา
ปิดรูท
เอาอันนี้
อันนี้ค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะ
งั้นผมเอาอันนี้แล้วกัน
ของอาจารย์อีก
โอเค
อาจารย์อันนี้ของตีใหญ่อันนี้
ดี
ได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่แก้วก็ได้ครับ
สามรส
เอา
กิน
ทานอย่างนี้เลย
ขวดนี้เลย
สดเลย
แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็ง
ไม่ต้องค่ะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำแข็งรสชาติจะเสีย
โอเค ขวดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขวดละห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โอเคเดี๋ยวเอาจิงจูฉ่ายด้วยครับ
ค่ะ
จิงจูฉ่ายลวกเพิ่มด้วย
ได้ค่ะ
ด้วยหนึ่ง จานแล้วเขามีไข่กระทะด้วยนะจานไหมเป็นไงครับจานผักเคล
อร่อยครับ
มันรู้สึกว่ามันขมมันอะไรไหม
มันหวานสับปะรด
อ๋อ
ไม่ขมครับผมกินอยู่แล้ว
นี่นะ นี่ครับอันนี้มีเคลมะนาวแอปเปิ้ลสับปะรด
ครับ
อ๋อสูตรดีท็อกอืม
ของดีงั้นเลยเนี่ย
ครับเราพาอาจารย์มาชิมต้มเลือดหมูจิงจูฉ่าย กับไข่กระทะนะ ไอ้ตำลึงใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นอะไร
จิงจูฉ่าย
มันเป็นจิงจูช่าย
เนี่ยคล้ายตำลึงเลยเนาะ
เดี๋ยวให้ ChatGPT ช่วยว่ามันมีประโยชน์ยังไง เหมือนกันเลยนะ หลังจากที่เรา ออกกำลังกายแล้วเราก็ต้องเติมโปรตีนใช่ไหมคะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยแต่มันออกขมๆนิดนึงไหม ฝาดๆหน่อยเฟิร์นๆหน่อย
นี่ข้าวก็เป็นข้าว
ข้าวกล้อง
ข้าวกล้องด้วยมีจมูกข้าวด้วยนะเนี่ย
วันนี้เรามาลองชิมต้มเลือดหมูจิงจูฉ่ายนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะที่เราสั่งมา แล้วก็มีไข่กระทะแต่วันนี้ไม่มีนะครับไข่กระทะ คุณน้องเขาทำนะ เป็นต้มเลือดหมูแต่ว่ามีการลวกผักจิงจูฉ่ายใส่ไปนะ
อะไรให้มันเพื่อประเทศแค่ก็สอนพวกเราอย่างเงี้ย
อาจารย์ครับจิงจูฉ่ายต้มเลือดหมูเป็นไงครับอาจารย์
อร่อยดีครับ
โอเคเคยทานแบบนี้ที่ไหนไหมครับ
อร่อยได้ โอ้
เคยไหมครับ
<coughs> เคยฮะจริงๆมันมีหลายที่เลยครับไอ้ต้มเลือดหมูจิงจูฉ่ายเนี่ย
อืม อืม
ในแต่ละเมืองก็จะมีเชียงใหม่ก็มีระยองก็มี
ครับ
ในกรุงเทพก็มีแต่ว่าในกรุงเทพก็จะหากินยากหน่อย
อืม
ครับ
อาจารย์แนะนำไหมครับให้นักวิ่งมาทานกัน
เออ เท่าที่ดูอาหารมีประโยชน์ดีฮะ
ดี
มีทั้งโปรตีนวิตามินเกลือแร่
แล้วเป็น มีข้าวกล้องด้วย
ใช่
นี่เขาใช้ข้าวกล้องด้วย แล้วก็ยังมีอันนี้นะครับ น้ำสกัดผลไม้ด้วยนะครับ
น้ำสกัดผักผลไม้ฮะ
อ๋อซึ่งดีมีประโยชน์นะครับอาจารย์ชอบ
ครับ อันนี้ก็ได้วิตามินเยอะ
ต้มเลือดหมูจิงจูช่ายบริเวณอ่างเก็บน้ำมาบประชันนะครับ
นี่คุณโฆษณาให้เขาเหรอ
ครับ
อืม
นี่เราต้องมาทำคลิปเกี่ยวกับว่าอะไรให้ประโยชน์แก่นักวิ่งไม่ได้
เดี๋ยวไปดูกันว่าประโยชน์จิงจูช่ายคืออะไร
<laughs>
<laughs>